สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับสาลี่ในวิดีโอขอเห่อนะคะ เป็นของที่สาลี่เนี่ยซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รวบรวมเอาไว้จะมาทำให้ดูมาเห่อให้ดูในวิดีโอนั่นเองนะคะ ว่าสาลี่มี item มีของอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ เริ่มจากที่แรกเลยสาลี่ไปวสันต์เพราะว่าเขาส่งอีเมลมาเตือนว่า point ที่มีอยู่ในบัตรเนี่ยมันจะหมดสิ้นปีนี้แล้วนะมันจะหมดอายุแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี point ในบัตรวสันต์เนี่ยลองเช็คดูนะคะว่ามันจะโดนตัดไปสิ้นปีนี้ไหมถ้ามันจะโดนตัดรีบเอาไปใช้เอาไปแลกซื้อของในร้านวสันต์ดีกว่านะคะ ก็พอดีว่าครีมนวดผมหมดก็เลยแบบว่าเอาแต้มไปแลกซื้อดีกว่าจะได้ของฟรีมาใช้ด้วยนะคะ ก็เท่ากับว่า 2 อย่างที่สลิซื้อมาเนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์เลยเอาแต้มไปใช้นะคะ อย่างแรกก็คือ Dove นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Treatment Mask นะคะ เป็นรุ่น Nourishing Oil Care นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขา เหมาะสำหรับผมที่ชี้ฟูนะคะ ผมที่แบบปลายชี้ฟูเนี่ย ผมสลี่เนี่ยโดยรวมๆแล้วสุขภาพค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะมีช่วงปลายที่มันจะแบบฟูนิดๆ แต่ว่าไม่แตกปลายนะคะ เอาจะฟูนิดๆเฉยๆ ก็เลยอยากลองเจ้าตัวนี้ดูนะคะ ก็ซื้อมาคู่กันนะคะ กับเจ้าตัวแชมพูตัวนี้ เดี๋ยวเปิดครีมนวดผมให้ดูหน่อยนะคะ จริงๆ เจ้าตัวนี้มันเป็นมาร์คผมเนอะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะสลี่ลองใช้ไปแล้ว1ครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าได้ผลที่ค่อนข้างประทับใจนะคะ เวลาที่ผมแห้งแล้วมันดูสปริงตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะสลี่ลองเจ้าตัวนี้เพราะว่าเพื่อนสลี่แนะนำนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นแป้งเด็กอะค่ะ แป้งเด็กแคร์อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถัดมานะคะเป็นของที่สลี่ได้มาจากพี่ๆนะคะที่เราจัด meeting กันนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นวิดีโอไปบ้างบางส่วนแล้วนะคะ ที่เรานัดเจอกันนัดกินข้าวกันนะคะ ก็พี่ๆเขามีของฝากมาให้ด้วยนะคะ พี่โชเนี่ยก็เลือกซื้อเจ้าตัวนี้มาให้นะคะ พี่โชจากเดอะโชนะคะ ก็เลือกซื้อเจ้าตัวนี้มาให้เป็นตัว Makeup Wipe นะคะ ตัว สำหรับเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางนะ ซึ่งค่อนข้างจะโด่งดังมากเลยยี่ห้อนี้ยี่ห้อ Simple นะคะ ดังจริงๆ มีหลายๆ คนชอบพูดถึงนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยไม่มีขายนะคะ พี่โชเนี่ยหิ้วมาให้ คือได้ข่าวว่าไอ้เจ้าตัวนี้หนักพอสมควร แล้วคือกระเป๋าเดินทางพี่โชเนี่ยจำกัด เขาเรียกว่าจำกัดน้ำหนักใช่ไหมแล้วคือหิ้วไอ้นี้มาฝากน้องๆหลายอันนะขอบคุณนะคะพี่โช ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Nivea เป็น lip balm lip butter นะคะเขามี 2 กลิ่นด้วยกันนะ มีกลิ่นราสเบอร์รี่กับกลิ่นเจ้าตัวเนี้ยวานิลาพี่โชให้สาลี่เลือกนะคะสาลี่เลือกกลิ่นวานิลามา เพราะว่าเป็นคนชอบกลิ่นวานิลานะคะ เปิดให้ดูข้างในนิดนึง เป็นลักษณะ lip butter lip balm แบบนี้ธรรมดาแต่ว่ากลิ่นหอมมากนะคะกลิ่นหอมจริงๆนะ เดี๋ยวสาลี่จะลองใช้แล้วมาอัปเดตว่ามันดีจริงไหม เพราะว่ามีหลายๆคนเขาก็แนะนำว่ามันเป็นลิปบาล์มที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกันนะ อีกอันนึงเนี่ยได้มาจากพี่อูพี่อูน่ารักมากเลยอะ่ะ คือแบบพี่อูซื้ออันนี้มาให้ เพราะว่าพี่อูดูวิดีโอของสาลี่แล้วก็สาลี่บอกว่าสาลี่ชอบเจ้าฮันนี่มาเนียใช่ไหมแล้วก็แกก็ไปหาอันนี้มาให้อ่ะ คือน่ารักจริงๆ อันนี้เนี่ยเป็นไซส์พกพาแล้วก็แบบหิ้วๆน่ารักสาลี่เพิ่งจะทำวิดีโอ gift idea นะคะ ที่แบบว่าซื้ออะไรเป็นของขวัญดีเนี่ยสาลี่แนะนำเซตหนึ่งของ The Body Shop ด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเซตที่น่าสนใจนะสาลี่ว่า แล้วก็คิดว่าหิ้วไปให้เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยเขาน่าจะชอบนะคะ ข้างในเนี่ยมันจะมีแบบ sponge ฟองน้ำเล็กๆให้ด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเจลอาบน้ำทั้ง2ขวดเลยขอบคุณมากนะคะพี่อูแหมรู้ใจแบบว่าดูวิดีโอแล้วก็แบบว่าซื้อของที่แบบสลี่ชอบมาให้นะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนั้นแอบรู้สึกผิดอ่ะไม่มีอะไรให้พี่ๆเลยเอาไว้งวดหน้านะคะเดี๋ยวสลี่หยิบอะไรติดไม้ติดมือไปนะคะ ก็มาดูอีกอันนึงหลังจากนั้นก็คือเราก็ไปซื้อของไปช้อปปิ้งกันไปเดินช้อปปิ้งใช่ไหมก็สลี่ก็ได้เจ้าตัวนี้มา Illamasqua ได้มาเพราะว่าพี่โชนั่นแหละพี่โชเขาก็แบบได้แล้วก็แบบว่ามายุยุอะไรเงี้ยแล้วคือที่สำคัญพนักงานยุเก่งมากเลย พนักงานก็แบบคือวันนั้นก็ยุเสร็จไป3คนมั้งรู้สึกมีพี่โชสลี่แล้วก็มีพี่แอมด้วยนะคะ ได้ไปคนละ1อันนะคะ จริงๆแล้วครีม blush ของ Illamasqua เนี่ยสลี่เฉยๆนะ คือไม่ได้แบบว่าชอบมากมายอะไร เพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกใหม่นะคะ ก็คือรุ่น Velvet Blusher เนี่ยสีที่สลี่ได้มาก็คือสีเดียวกับพี่โชเลย ก็คือเป็นสี Sleek นะคะ เนื้อของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะต่างจากรุ่นธรรมดานิดนึงก็คือรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะแบบ เป็น cream to powder ค่ะ เนื้อของเขามันจะต่างไปอีกนิดนึง แล้วก็คือแบบคือบอกไม่ถูกอ่ะ ให้เพื่อนๆลองไปสัมผัสดู มันจะคล้ายๆ เท่าที่สาลีสัมผัสนะ มันจะคล้ายๆเนื้อของครีม blush ของ Bobbi Brown มากกว่า นะ สีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งสาลี่ชอบเนื้อในลักษณะนั้นมากกว่าเนื้อของรุ่น original บอกเลยนะคะ สีก็เป็นลักษณะแบบนี้ สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่โชเองก็ชอบสีนี้เหมือนกัน แล้วเวลาแตะลงที่แก้มเนี่ยจะแห้ง แล้วก็คล้ายๆกับว่าเราใช้ blush on ผงแบบผงเนี่ย แล้วมันก็อยู่ติดค่อนข้างทนสลี่ชอบเนื้อบอกได้เลยว่าชอบเนื้อรุ่นนี้มากกว่ารุ่น original ของเขานะคะ จะได้อยู่อย่างหนึ่งที่ว่ารุ่นนี้เนื้อรุ่นนี้มันเป็น limited edition นะ ยังคิดอยู่เลยว่าจะไปเอาอีกสีหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่เราซื้อ Illamasqua ไป 3 ตลับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแถมกระเป๋าให้นะคะ ซึ่งแบบ3คนแล้วแถมกระเป๋าใบเดียวจะให้ใครล่ะ พี่ๆเขาก็ใจดีให้กระเป๋าสลี่มาด้วย <laughs> เป็นน้องเล็กไงเลยได้ คือสังเกตมาว่าน้องเล็กจะได้ของหลายๆอย่างอะไรเงี้ย พี่ๆเขาก็เสียสละให้น้องเล็กประมาณนั้นนะคะ ก็กระเป๋าด้านในเป็นลักษณะแบบนี้ ผ้าด้านในค่อนข้างดีเลยอะผ้าเป็นผ้าแบบผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็กระเป๋าขนาดทรงก็ค่อนข้างน่ารักกระทัดรัดเหมาะกับการพกพาเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอบคุณพี่ๆที่สละของฟรีของแถมอันนี้มาให้น้องเล็กๆอย่างสลี่ <laughs> คือเล็กที่สุดในบรรดา3คนน่ะนะถัดมามาถึงเจ้าตัวนี้กันบ้างค่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นกันบ้างแล้วนะคะแต่ว่าสาลี่ยังไม่เคยเอามาโชว์อย่างจริงจังแล้วก็บอกว่าทำไมถึงจะซื้อนะคะเจ้าตัวนี้เป็น MAC นะคะเป็นรองพื้น Face and Body Foundation นะคะสีที่สาลี่ใช้ก็คือสีที่เข้มที่สุดเลย C6 นะคะที่สาลี่ตั้งใจซื้ออันนี้มาเพราะว่าช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยสาลี่เนี่ยใส่ชุดไปออกงานแล้วมันจะแบบมีเว้านิดนึงนะแล้วสาลี่บอกได้เลยว่าเป็นคนที่แบบผิวไม่ค่อยดีนะคะข้างหลังเนี่ยผิวตอนเด็กๆเนี่ยมันจะแบบเห่อเป็นสิวทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะสิวขึ้นที่หลังแต่ว่ามันไม่มากเท่ากับตอนเด็กๆแล้วเนี่ยแล้วพอช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันช่วงนี้มันดีขึ้นแต่ว่ามันยังมีรอยด่างดำอยู่นึกออกปะคะเราก็อยากจะหาอะไรที่มันมาช่วยแบบปกปิดรอยด่างดำไหนๆเราก็แบบใส่เสื้อที่แบบเปิดโชว์อะไรพวกเนี้ยนะคะเราก็เลยมองหาเจ้าตัวนี้นะแล้วเขาก็แนะนำว่าเจ้าตัวนี้มันดีสำหรับตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยนะสาลี่ลองใช้แล้วนะคะลองใช้บนตัวนี่แหละนะคะแล้วก็เพิ่งมาใช้กับหน้าครั้งแรกครั้งที่คุณสามีเลือกใช้มาวันนั้นนั่นแหละครั้งแรกจริงๆที่ลองใช้กับหน้านะคะสาลี่เนี่ยใช้เองเนี่ยใช้กับตัวขอบอกว่าก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างพอใจนะคะมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างบางมากๆเลยคือมันจะเหมือนกับว่าไม่ปกปิดอะไรเลยนะจริงๆมันจะเป็นเนื้อบางๆแต่ว่ามันสามารถบิ้วได้นะคะพอบิ้วขึ้นมาสัก2ชั้นเนี่ยมันจะเริ่มเบลอรอยด่างดำหรือว่ารอยกระเนื้อต่างๆที่สาลี่เป็นเนี่ย นะมันจะค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะคือมันจะแบบไม่หายไปเลยมันจะแบบไม่ full coverage เหมือนพวกแบบนางงามที่เขาแบบพอกแป้งบนตัวไม่ใช่อันนี้คือเหมือนจะแบบเบลอจุดตรงนั้นไปแล้วก็คือทำให้ผิวเราดูดีกว่าเดิมขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะก็ค่อนข้างจะชอบมาถึง Sleek กันบ้างค่ะ Sleek เนี่ยสาลี่เลือก Makeup Palette ตัวนี้มานะคะเป็น Eyeshadow Palette นะคะคือตอนแรกเนี่ยสาลี่เห็น Eyeshadow Palette ที่ออกเป็น Limited Edition ของ Sigma นะคะเป็นสีคล้ายๆกับสีพาสเทลสี คือสีมาการูนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้สาลี่อยากได้ palette นั้นเนี่ยมันต้องสั่งออนไลน์กว่าจะมาถึงอีกก็ค่อนข้างนานพอดีแอบไปเห็นเจ้าตัวนี้ของ Sleek ซึ่งมันเป็นสี candy แบบคล้ายๆลักษณะแนวเดียวกันกับ palette นั้นของ Sigma ค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ย palette นี้ก็อยู่ที่500กว่าบาทก็แบบซื้อได้เลยไม่ต้องรอด้วยนะก็เลยลองเลือกซื้อมาเดี๋ยวสาลี่จะเอามาแต่งเป็นลุคสนุกๆนะคะเป็นลุค candy อะไรแบบเนี้ย candy doll ประมาณเนี้ยนะคะมาแต่งให้เพื่อนๆดูคุณภาพเม็ดสีอายแชโดว์ของ Sleek เนี่ยมันก็จัดแน่นอยู่แล้วนะเดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดูสักหนึ่งอันละกัน ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วก็อันนี้ เป็นสีแบบนี้โฟกัสไหม นะคะแล้วก็อันนี้คือจริงๆอันนี้เป็นสีที่สาลี่ชอบ สาลี่อยากได้ NARS Eyeshadow Duo อยู่สีหนึ่งนะคะ เป็นสีประมาณนี้แล้วก็สีประมาณนี้เป็นดูโอของเขา แต่พอมาเห็นในอันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคนี่นานะคะ ซื้อ palette หนึ่งได้หลายๆสีเลยนะ แล้วก็สีเม็ดสีค่อนข้างดีด้วย Eyeshadow Palette อีกอันนึงที่สาลี่หยิบมานะคะ ก็คือเป็นของ Kate รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เขาออกใหม่ล่าสุดนะ แล้วก็ที่สาลี่สนใจรุ่นนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะวาวมากๆเลยอะเนื้อสีของมันนี่แบบสุดยอด shimmer metallic ทำให้สาลี่นึกถึงอายแชโดว์ของพวกลูนาโซอะไรพวกนี้ที่แบบอยู่ high-end อะแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยแบบ สนใจและอยากเอามาแต่งในช่วงปีใหม่ คือนึกออกมาช่วงปีใหม่เราออกไปแบบว่าไปข้างนอกไปดินเนอร์อะไรเงี้ยแสงสวยๆแล้วแบบว่าหลับตาพริมแล้วแบบว่ามันระยิบระยับมาบนเปลือกตาของเราลักษณะเป็นอายแชโดว์ประมาณนั้นเดี๋ยวสาลี่ swatch ให้ดู แล้วสีที่เขาจัดมาแต่ละ palette ก็ค่อนข้างสวยสาลี่เลือก palette อันนี้มาเพราะว่ามันมีสี taupe สี grey อะไรประมาณนี้สามารถแต่งได้ตลอดถึงแม้ว่ามันจะระยิบระยับนะคะเหมาะสำหรับงานกลางคืนแต่ว่าลักษณะด้วยความว่าโทนสีมันเป็นแบบนี้สาลี่ว่าแต่งไปทำงานยังได้เลยนะคะไป meeting ไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาพูดทีนะโหคนแบบว่า มองแต่ตาของเรา <laughs> นะคะถัดมาก็เป็นอายแชโดว์อีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็น eyeshadow base นะคะเจ้าตัวนี้นะเป็นของ Maybelline นะคะ Color Tattoo เป็นสีที่ไม่มีขายตามเคาน์เตอร์ของ Maybelline นะคะเป็นรุ่น Metal นะคะสีนี้เนี่ยก็คือสี 55 Ink in Pink นะคะสีสวยมากเลยจริงๆสาลี่อยากได้สีนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า Maybelline ไม่ยอมเอาเข้ามาขายสักทีอ่ะก็เลยต้องแบบไปซื้อตามร้านหิ้วเนี่ย Lip Product อีกตัวหนึ่งที่สาลี่ได้มาจาก Kate นะคะก็เป็นรุ่นออกใหม่ของเขาเหมือนกันนะคะเป็น Kate เดี๋ยวนะชื่อรุ่นของเขาก็คือ Liquid Rouge นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คือสนใจเพราะว่าเนื้อสีมันค่อนข้างสวยนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยตัวแปรงของเขาเนี่ยมันแปลกดีนะคะมันเหมือนกับแบบเป็นตัวพลาสติกเจลลี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็สีของเขาเนี่ยมันแบบ nude nude แบบชมพูนูดแล้วก็มี shimmer นิดๆสวยดีค่ะก็เลยชื่นชอบเลยลองอยากลองมันนะมันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าดีไม่ดียังไงนะคะติดทนนานแค่ไหนนะคะคือสาลี่มีความรู้สึกว่าเนื้อแบบนี้เนื้อลิปกลอสประมาณนี้นะคะจะอยู่ติดทนค่อนข้างนานนะก็เลยซื้อมาถัดมาอีกอันนึงนะคะเป็นเจ้าตัวนี้สาลี่เคยถ่ายรูปโชว์ใน Facebook แล้วนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เอามาเห่อหรือว่าอย่างไรนะเป็น Can Make Stay On Balm Rouge นะคะสาลี่เลือกมาคือสีที่เข้มที่สุดเลยนะเป็นลักษณะแบบนี้หมุนขึ้นหมุนลง packaging น่ารักมากน่ารักจริงๆนะคะเพียงแต่ว่า Product ข้างในเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เป็นลักษณะ balm แบบนี้เหมือน lip balm แล้วมีสีอะค่ะ ประมาณนั้น คือในรูปตอนที่เขาโชว์ไว้ที่นางแบบทานะ มันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็น ลิปสติกเลยอะเป็นลิปสติกแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น แต่ว่าอันนี้มันเม็ดสีมันไม่จัดเท่ากับเป็นลิปสติกอะสลี่ว่าเม็ดสีมันเป็นแบบคล้ายๆ lip balm มากกว่านะคะ ถัดมา 2 อย่างมาจาก NYX ค่ะ ก็เจ้าตัวแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าสลี่ชื่นชอบคอนซีลเลอร์นะคะของ NYX มากๆเลย และสลี่ก็อยากได้สีที่อ่อนกว่าเพื่อที่จะเอามาทาใต้ดวงตา ทีนี้วันที่ไปเนี่ยรุ่นนั้นอะรุ่น HD ตอนนั้นอะมันหมด แล้วสลี่จำได้ว่ามีน้องๆที่ดูวิดีโอสลี่เนี่ยเขาคอมเมนต์มาบอกว่าให้พี่สลี่ลองรุ่นนี้ดิรุ่นที่เป็นกระปุกอะมันก็ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ รุ่นประมาณนี้ รุ่นที่เป็นกระปุกเนี่ยชื่อว่า Above and Beyond Full Coverage Concealer นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เปิดมาด้านในเป็นลักษณะแบบนี้ สีก็คือสี CJ06 นะคะ สี Glow ซึ่งขอบอกว่าเนื้อดีมากนะ เผลอๆจะดีกว่า Bobbi Brown ที่สลี่มีด้วยซ้ำไป คือตอนแรกเนี่ยสลี่กังวล เพราะว่ามันเป็นกระปุกเป็นครีมแบบนี้สลี่กังวลว่ามันจะคล้ายๆกับตัว Bobbi Brown ที่มันแบบว่าเป็นครีมเนื้อแข็งๆอย่างนั้นนะสลี่ไม่ชอบ ปรากฏว่าพอเอามาใช้กับแปรงแล้วเกลี่ยง่าย คืออย่างเดียวเลยอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใช้กับแปรงแล้วเกลี่ยง่าย คือประหยัดเวลา แล้วก็คือแบบว่าค่อนข้างชอบเจ้า NYX ตัวนี้นะ ผลิตภัณฑ์จาก NYX เนี่ยสลี่ก็เท่าที่ลองก็คือชอบหลายตัวอยู่เหมือนกัน บางคนอาจจะคิดว่า NYX มาเป็นสปอนเซอร์ให้สลี่หรือเปล่า ไม่มีนะ เท่าที่ทำมานี่ยังไม่มีวิดีโอไหนที่แบบว่าเครื่องสำอางอะไรที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้นะ ก็คือเขาชอบเขาดีเราก็เลยชอบจริงๆนะคะ อีกอันนึงที่สลี่หยิบมาด้วยก็คือเจ้า NYX ตัวนี้เนี่ยเป็น lip liner นะคะ แต่ว่าแตกต่างจากตัวที่สลี่หยิบมาตอนแรก เจ้าตัวแรกเนี่ยมันเป็น retractable ก็คือเป็นหมุนขึ้นหมุนลง เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบลักษณะที่ต้องเหลา จริงๆสลี่อยากได้สีนูดแล้วคือจำได้ว่าสีนูดรุ่นที่หมุนขึ้นหมุนลงอะนะมันมี แล้ววันที่สลี่ไปมันก็หมดอีกสลี่ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆไปแล้วก็หยิบเจ้าตัวนี้มาลองดูนะคะ เป็นสีนูดที่เข้มขึ้นมานิดนึง เข้มกว่าเจ้าตัว number 7 ที่สลี่ใช้อยู่ค่ะ จริงๆมันก็เกือบจะไม่นูดแล้วนะเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่มันลงบนริมฝีปากสลี่มันก็คือเป็นนูดสำหรับสลี่นั่นแหละนะคะ ก็เนื้อค่อนข้างดีเกลี่ยง่ายเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัว retractable ตัวที่หมุนขึ้นหมุนลง เจ้าตัวนั้นจะทนกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ถัดมาเป็นมัสคาร่าตัวใหม่ของ Revlon ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยออกมาที่เมืองนอกนานมากแล้ว แล้วเป็นตัวที่แบบมีคนพูดถึงในทางที่ดี แล้วสลี่อยากลองนะคะ คือรอนานมากเมื่อไหร่ Revlon จะนำเข้ามาสักที เขาเพิ่งจะนำเข้ามาไม่เกิน 2 สัปดาห์เนี่ยค่ะ ภายใน 2 สัปดาห์เนี่ยค่ะ ลองไปดูนะคะ ที่วสันต์อาจจะยังไม่มีขาย แต่ว่าที่บูธมีแล้วนะคะ เป็นรุ่น Lash Potion นะคะ เป็นลักษณะ packaging แบบนี้สวยดีนะคะ สาลี่เนี่ยชอบลองมาสคาร่านะคะมาสคาร่าตัวโปรดตอนนี้2ตัวกำลังจะแห้งแล้วก็กำลังจะหมดไป คือมีตัวอื่นๆด้วยแต่มันไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่ก็เลยไม่หยิบมาใช้ไงตัวที่โปรดเนี่ยมันกำลังจะหมดนะคะ ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาเพราะว่าอยากลองแล้วก็อยากจะลองดูว่ามันจะเป็นกลายมาเป็นตัวโปรดตัวใหม่ของสาลี่ไหมเดี๋ยวยังไงสาลี่มาอัปเดตนะคะสาลี่จะยังไม่เปิดให้ดูก่อนเพราะว่ากลัวมันแห้งนะคะ เดี๋ยวขอใช้ไอ้2ตัวนั้นให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดลองใช้ตัวนี้นะเจลล้างหน้ากันบ้างค่ะสาลี่เนี่ยเจลล้างหน้าตัวเก่าใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสาลี่มีสิวขึ้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันสาลี่ก็เลยมองหา ไม่ใช่เพราะว่าเจลล้างหน้าอันเก่าไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าสาลี่เนี่ยมีสิวฮอร์โมนมีสิวอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยหลังจาก 30 ไปแล้วฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นนะมันเป็นจริงๆสาลี่ขอบอกไว้เลย คนที่แบบว่ากำลังจะแบบเปลี่ยน 30 เนี่ยพอ 30 ไปแล้วผิวของเรามันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสิวขึ้นอะไรพวกนี้ก็เลยมองหาเจลล้างหน้าตัวใหม่ที่มันจะตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยนะคะ มองไปมองมาก็เจออันนี้นะคะ เป็น Neutrogena Oil Free Acne Wash นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเดี๋ยวสาลี่จะมาอัปเดตว่าล้างแล้วสิวมันยุบลงมั่งไหมอะไรยังไงมั่งไหมนะคะไปที่ Eve ค่ะสลี่หยิบจับอันนี้มาจาก Eve ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เป็น Eye Remover เพราะว่าอันเก่าเนี่ยใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นเหลือขวดละ120 กว่าบาทสลี่ก็เลยหยิบมานะคะ ถัดมาก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะที่สลี่ใช้หมดไปนะคะ แล้วก็ติดใจเลยซื้อมาใช้อีกนะคะ เป็น Radiant Rinsing Vinegar จาก Yves Rocher นะคะ แล้วก็วันก่อนเนี่ยสลี่ไปที่ร้านมูจินะคะ พอไปที่ร้านมูจิก็จะต้องหยิบเจ้าเนี่ยค่ะ cotton bud <laughs> cotton bud เจ้าตัวนี้ของมูจิมาด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 75 บาท แต่ว่าเป็น cotton bud ที่ดีสลี่ชอบใช้ขนาด cotton bud ยังเรื่องมากอะสลี่คิดดูนะ มันมี100อันอะ100กว่าอันอะมันก็ไม่แพงนะ 75 บาทแล้วมันดีมากๆเลย cotton bud ของมูจิเนี่ยนะคะ อันนี้สลี่เคยโชว์ไปแล้วใน Facebook นะคะ แล้วก็เอามาขอเหอะให้ดูอีกครั้งหนึ่งมา swatch สีให้ดูด้วยนะคะ เป็น blush on ของ Essence นะคะ ที่สลี่เนี่ยแจกอยู่ใน Giveaway ด้วยนะคะ แต่สลี่ไม่เคยเอามา swatch ให้ดู แล้วก็ยังไม่ได้เคยใช้ด้วย วันนี้มาและได้เลิกแล้ว <laughs> ในวิดีโอขอเหอะนี่แหละจะมา swatch ให้ดูนะคะ เดี๋ยว swatch ตรงนี้ให้ดูก่อน ตัวที่เป็นสีส้มๆนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เนื้อสีกำลังดีนะคะ ไม่เข้มมากนะคะ คิดว่าน่าจะบิ้วได้นะคะ แล้วเดี๋ยวสลี่สวอชตรงตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวที่เป็นสเปรย์ทับเนี่ย นะคะเป็นลักษณะอุ้ยอันนี้สวยเลยแหละ นะคะ เห็นปะ มันเป็นสเปรย์ทับมาเป็นเกล็ดทองทองไม่ใช่เกล็ดทองเป็น shimmer ทองทองสวยเลยแหละนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่สาลี่ไปเลือกซื้อมาใช้นะคะเป็น item ใหม่ๆนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีว่าดีไม่ดียังไงนะคะแต่ก็ยังไม่หมดสักทีเดียวนะคะก็ยังมีบริษัทใจดีบริษัทหนึ่งนะคะก็เป็นบริษัท Sigma นะคะที่เขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้สาลี่ได้ทดลองใช้นะ Sigma เป็นบริษัทที่เขาเริ่มผลิตแปรงขึ้นมานะคะสาลี่เป็นลูกค้าเขาตั้งแต่เขาเริ่มเปิดบริษัทเลยเชื่อปะสาลี่มีผลิตภัณฑ์รุ่นแรกรุ่นดึกดำบรรพ์ของเขาอ่ะมี makeup รุ่นดึกดำบรรพ์ของเขาด้วยอ่ะแล้วก็แบบว่าเขาติดต่อมานะคะแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ใช้นะคะก็ thank you Sigma ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ใช้ข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะข้างในนั้นก็มีแปรงนะคะที่แปรงรุ่นนี้สาลี่ยังไม่มีเลยนะคะเป็นแปรงหัวเล็กๆนะรุ่นนี้เนี่ยเป็น Precision Round F82 นะคะอยากใช้อยากลองมานานแล้วนะคะแต่ก็ครั้งนี้เนี่ยแหละจะได้มีโอกาสได้ใช้แล้วข้างในกล่องก็จะประกอบไปด้วยอีก2อย่างนะคะก็จะมีด้วยกันก็คือมีอายแชโดว์นะคะเป็นอายแชโดว์แบบผงซึ่งสีที่เขาเลือกให้อ่ะเป็นสีที่แบบสาลี่ชอบอ่ะสีประมาณนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ เปิดมานะคะ ลักษณะ สีสวยมากแล้วก็เป็นโทนสีที่แบบว่าสาลี่ชอบใช้คือถ้าเกิดดูสาลี่มาสักพักหนึ่งอ่ะสาลี่จะชอบสีลักษณะเนี้ย MAC Expensive Pink แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็น Eyeshadow Base นะคะสีที่เขาเลือกมาให้ก็คือสี Unveil นะคะเดี๋ยวสาลี่แกะให้ดู เป็นลักษณะแบบนี้คือเป็น Product ที่สาลี่อยากลองแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลองแล้วก็เขาก็ส่งมาให้ใช้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้สีเป็นสี Neutral ที่ทาได้ทุกวันนะคะเดี๋ยวสาลี่เอามาใช้ให้ดูในวิดีโอ tutorial ต่างๆที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะนอกจากนั้นยังส่งแปรงเล็กๆมาให้สาลี่อีกนะคะเป็นแปรงที่น่ารักมากดูดิตัวนี้เป็นE55 นะคะเป็นไซส์พกพาแล้วแบบว่าชอบสีมากดูสีดิเอ้ยแบบสีชอบสีโดน <laughs> นะคะก็ขอบคุณทางบริษัท Sigma นะคะ thank you so much again เอาละค่ะนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวิดีโอขอเห่อวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะ enjoy ไปกับสาลี่ด้วยนะคะก็ถ้ามีอะไรก็เขียนมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย